สบายดีพี่น้องเอนี้พบกับบอคูณเจนเคยเนาะเอนี่บอคูณสิบห้ามาบึงอัน,นที่ไใต์ตัวนี้เนาะอุปกรณ์ตัวนี้อันนี้มันยังเดี๋ยวบอคูณสี่ภาพภาพงนละกันเนาะเ็นบออันนี้มันยังรูบออันนี้เป็น <c oughs> น,นี่เนาะ เป็นอุปกรณ์รุดพรแห่งดันหรือว่ากาะแสเนาะเวลาผ่าผ่าเวลาผ่าผ่าเนาะตัวนี้ชีเวลาผ่าผ่าเมั่สิเกิดนี่แห้งดันมีกระเซไหลมาตามมาตามซ้ายมาเขาวเวื่นเท่านะแล้วตัวนี้จะเป็นโตรุดพรเวลาไฟมันกระสากนะเพราะว่าอุปกรณ์อยู่ในเหื่อนเรัมันส่วนร้ายไม่พิจารอุปกรณ์ใส่ไฟใส่แต่แห้งดันสองลอยสาหรือสองลอยสามสิบเนาะ ามันเกินอนะันอุปกรณ์ทั้งซีพีปัญหานะเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาตัวนี้มาซอยรูดผ่อนเนาะข้อเอ,เอ,เอนะินว่า l a เนาะหรือว่า lining g h t r e s i s t e r เนาะมันนี่บอคุณมันจะคือไหมมั้งเนี่ยมันเสียงมันสิคอยเด้อ <c oughs> ไปเอาไปเบิง่งมาเอาไปเบิง่งอันขัน้นตอนการใส่น้ำกันเนะาะเดี๋ยวสีพาไปเบิงนะ่งเนาะ โอเคเนาะสำเร็จเนาะพี่น้องนี่มันก็สิเป็นแบบนี้เนาะหลังจากอันที่เขาต่อแล้วเนาะมันมีผาผามันก็สิมาตามสายแบบนี้มาเข่าหน่วยนี้เนาะแล้วมันก็สิมาตามสายลงไปตามท่อเนี่ยเนาะลงไปลงไปลงไปจะไปตามท่อไปเราไปลงอยู่อันนี้เนาะมาลงอยู่ขี้ดินนี่นี่เนี่ยมันมาตามท่อเราไปลงลงไปลงไปไปมันไปลงอยู่ลงขี้ดินเนาะเพราะว่าบราคูณฟัง ฟังเข้มไว้จ <c> ะ <oughs> มาว่านเนี่เนาะเรื่องบทไทยอ่านนักกาฝาก,กดไลค์คอมเมนต์ให้เด้อพี่นอ้องเอยฝากเป็นกำลังใจให้บ่าคูดเด้อเขาขอบใจละลาย